เฉย ไม่อาจรอให้หอกข้างแคร่ทิ่มแทงอีกต่อไป มโนสำนึกแน่วแน่หนึ่งของเราคือ ปกป้องผืนแผ่นดินไทยอันเป็นที่รัก ไปตราบกาลปวสาน ใต้ฟ้าพระบารมีกษัตริยาธิราชเจ้าของ ประวัติศาสตร์ ได้จารึกเกียรติการประกาศกล้า จำหลักไว้คู่แผ่นดินสุรินทร์ณบัดนี้ กองรบลั่นสนั่นฟ้า เมื่อคราวปรากฏพิชัยเชิด เกียรติศักดิ์แห่งช้างไทย ในการกอบกู้เอกราชความเป็นไทย จึงได้รับการจารจารึกลงบนหน้าประวัติศาสตร์ จากมหาวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ แห่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราช มหาวีรกรรม ยุทธหัตถี ณวันดับเดือนยี่แรมสองค่ำจุลศักราช เก้าร้อยห้าสิบสี่ หรือวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า สมเด็จพระนเรศวร เสด็จออกประจันศึกกับพระมหาอุปราชา แห่งกรุงหงสาวดี
มาชมบรรยากาศใกล้ๆเลยติดกับขอบสนามเลยครับ
คชยุทธขจรฟ้า เมื่อสมเด็จพระนเรศวรประทับพระองค์กับเจ้าพระยาชายานุภาพเป็นหนึ่งเดียวกัน มีชัยเหนือพระมหาอุปราชา ผู้ทรงช้างพลายพระนกร กลางศึกแห่งเกียรติยศ พระบรมเดชานุภาพแห่งสมเด็จพระนเรศวร ประกาศเกียรติยศปรากฏล่า ในมหาวีรกรรมยุทธหัตถี ด้วยพระราชกฤษดาภินิหารยิ่งใหญ่ ปวงประชาราษฎร์จึงเทิดพระราชสมัญญานามจอมราชัน สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และ กาละนั้น ช้างเจ้าพระยาชายานุภาพ ช้างศึกผู้บรรลังก์ ผู้รับใช้เบื้องพระยุคลบาทแห่งสมเด็จพระนเรศวร มหาราชผู้ยิ่งใหญ่ ได้รับการขนานนามอันเกริกไกรว่า เจ้าพระยาปราบหงสา ด้วยพระบารมีปกเกล้าแห่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ผนึกรวมกับดวงใจ ของเหล่าบรรพชนทหารกล้า อีกทั้งช้างเจ้าพระยาปราบหงสา อิสรภาพจึงกลับคืนสู่ผืนแผ่นดินไทย และ จะดำรงคงอยู่ ไปตราบนิจนิรันดร์ จากวันเวลาสู่วันเวลา ความเรืองรองฉายฉานตระการฟ้า นับจากอารยธรรมแรกเปล่งปรากฏ กลุ่มปราสาทตาเมืองสถิตเสถียรเหนือชายแดนจังหวัดสุรินทร์ เหนือผืนแผ่นดินแห่งความเป็นไทย ประกาศไว้ซึ่งความเป็นมรดกของชาติ สู่วันเวลาแห่งการก่อร่างสร้างชุมชนของคนและช้าง วันเวลาของชาวกุย ผู้สืบสานวิถีภูมิปัญญาแห่งคชศาสตร์ชาวกุย ผู้ตั้งปณิธานในการตอบแทนแผ่นดินเกิดจากรุ่นสู่รุ่นในทุกสงคราม ในทุกการเสียสละ เพื่อปกป้องชาติศาสนา และพระมหากษัตริย์ ไม่ว่าอริราชศัตรูจะเป็นหงสา อังวะหรือละแวก และตำนานอันยิ่งใหญ่แห่งแผ่นดิน จึงประกาศฟ้า ในมหาวีรกรรมยุทธหัตถี คชยุทธแห่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ผู้ทรงคืนความเป็นเอกราชให้ชาติไทย ความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของบูรพมหากษัตริย์ไทยสถิตฟ้า ความซาบซึ้งในคุณค่าช้างไทยสถิตล่าง ใต้ร่มพระบารมีช่ำเย็น นับเนื่องจากครั้งอดีตกาล สู่รัชสมัยแห่งพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิงห์มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เมื่อมีภัยร้ายมากล้ำกลาย พระองค์พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ต่างห่วงใย และพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณ มาสู่ทุกดวงใจไทย ณ บัดนี้ ท่ามกลางความเกริกอลังการในงาน มหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามแสดงช้างจังหวัดสุรินทร์นี้ จึงได้รับการสืบรังสรรค์เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งแห่งการเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อีกทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ทั้งยังเป็นการเทิดพระเกียรติวีรกรรม แห่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พร้อมทั้งสดุดี ยกย่องเจ้าพระยาปราบหงสา ช้างคู่พระบารมี และช้างไทยทุกๆเชือกทุกๆตัว ในฐานะสัตว์สัญลักษณ์ของชาติไทย ให้ช้างไทยคงอยู่คู่ชาติไทยไปตราบ นิรันดร์
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพค่ะนี่คือความยิ่งใหญ่ของการแสดงช้างจังหวัดสุรินทร์มหัศจรรย์งานช้างแห่งความจงรักภักดีสถิตในใจไทยนิรันดร์ขอเสียงปรบมือดังอีกครั้งหนึ่งเป็นกำลังใจให้ผู้แสดงค่ะ
Ladies and gentlemen, this is the greatness of the event today in everlasting remembrance of Her Majesty the Queen, the Queen Mother, Amazing Surin Roundup twenty twenty-five.
และสำหรับการแสดงในชุดนี้นะคะโดยการแสดงโดยนายจำเริญแหวนเพชรรักษาราชการผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะ พร้อมทั้งท่านนายประภาสศรีจันเวียงรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ นายวีรชัยประเสริฐโส รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์
Ladies and gentlemen, as we come to the close of today's magnificent Surin Elephant Show, we would like to take a moment to express our heartfelt gratitude to uh, the people who made this event possible. First, we would like to thank Mister Chamroen Wanpit, Acting Governor of Surin Province, together with Mister Praphas Srijanviang and Mister Virachai Prasertso, the Deputy Governor.
นักแสดงและทีมกำกับพลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่สองผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารและผ่านสมรภูมิชายแดนไทยกัมพูชา
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพลตรีณัฐศรีอินทร์ค่ะ
พันเอกพันตำรวจเอกภูมิวิวัฒน์บุญสุยานักแสดงรุ่นใหญ่ครับจากค่ายของ โกลเด้นซอง
Our deepest appreciation also goes to the talented performers, the elephants and the production team. We would like to thank Major General Nancy Im, Deputy Commander of the Second Army Area, uh, Sin, uh, Sinton Military State, and Police Colonel Puriwat Busuya, uh, distinguished vocalist from the Golden Song Competition.
ค่ะและ
ใหญ่มากเลยครับ
ขอ
ว้าว
ศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้างองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์
มาดิมาดิ
โครงการคชอาณาจักรองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์
นี่นี่ทางนี้
กลุ่มหมู่บ้านช้างบ้านหนองบัวตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
ข้างหน้าก็ได้นี่ พามาชมบรรยากาศ
โรงเรียนสุนัขวิทยาการโดยนายสุศักดิ์บุญโตผู้อำนวยการผู้เชี่ยวชาญ
ใกล้ชิดครับ ถ่ายรูปให้หน่อย
กลุ่มแม่บ้านหมู่บ้านช้างบ้านหนองบัวและบ้านช้างกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
อ่ะถ่ายรูปให้หน่อยคนเอาเอาตังค์ให้ช้าง
ศูนย์การเรียนรู้การอ่านที่
ตังค์ให้ช้างเร็ว
โดย
เอาให้น้องดีๆเอาให้น้องดี
Our special thanks also go to the Elephant Study Center in Elephant Village, the Elephant Kingdom Project, the Elephant Village Group Ban Nong Bua, the Surin Witthayakam School led by Mister Somsak Bunto, the Agricultural Elephant Villages of Ban Nong Bua and Ban Suya, and lastly, the National Center.
เร็ ว รูปหน่อย ครับ
และต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะปรบมือให้กับจังหวัดสุรินทร์ค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์โดยนางธัญพร มุ่งเจริญพรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ โครงการพัฒนาจักรองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยนายธนคุณกรีฑาพงศ์ผู้จัดการโครงการพัฒนาจักรจังหวัดสุรินทร์
เอาไหม <laughs> กลัวไหม กลัวไหมรูปทะรูปน้องไป รูปน้องหน่อยไป ลูกพี่ดิเขาเป็นพี่คุณนะ
องค์การบริหารส่วนตำบลกระโพ
<laughs>
และ
ไป
องค์การบริหารส่วนตำบลนอกเมือง
ไป เดี๋ยวขออนุญาตจบไลฟ์เสียงเท่านี้ก่อนนะครับ
Like to thank to the support organization.
ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมครับ ผม
Furthermore, I would like to thank Surin Province
ไปปีหน้าเจอกันใหม่ครั บบ๊ายบา
and the Surin Provincial Administration Organization led by Missus Tanyaporn Mungcharoenporn, the Elephant Kingdom Project led by Mister Kuntikun Kitapon, the Project Manager,
ย ไป
Krapo Subdivision Administrative Organization, and Nong
ไหนคุณป้า